สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนำเสนอค่ะ นี่ ดูคนทำ
ผู้ถ่ายเฮียนเด้อ
ดูคนทำซะก่อน สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณ
เนาะ
ขอใส่แมสแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระเป๋านะคะ
เป็นตัวใหม่ ของเรา แต่ว่ามันก็เก่าแล้ว ใช่ไหม
ของเก่าของเพื่อนนะ <laughs> เราเพิ่งหัด
เราเพิ่งหัดทำนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะทุกคน นี่ ให้ทุกคนดูชัดๆกันไปเลยนะคะ อันนี้เป็นลายพื้นๆธรรมดา basic basic ใช่ไหมคะคุณ
ใช่ค่ะ เป็นลายหัดทำนะคะ ลายแรกหัดทำ
เราเพิ่งหัดทำ ใบแรก ของร้านเราเลยนะคะ ตอนนี้ ฮะ มีอีกหนึ่งใบ
สองใบค่ะ
สองใบ อ๋อ อันนี้เป็นใบใหญ่ ยังไม่เสร็จค่ะ ใบเล็กเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูนะ นี่ อันนี้เป็นใบเล็กนะคะ เสร็จแล้ว เหลือแต่ใส่ หู ใส่ห่วง ใส่งวง ใส่อะไรวะ
ใส่
ใส่หู
หัวกระเป๋า
ใส่หูกระเป๋า นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบเล็กนะคะ นี่ใบเล็ก ใบเล็กเสร็จแล้วไปสองใบ นี่ อันนี้เป็นใบใหญ่ ตอนนี้เรากำลังหัดทำอยู่ค่ะ เดี๋ยวยังไง เราจะมาทำ มาแนะนำวิธีทำ เริ่มต้น ตั้งแต่ครั้งแรก นี่นะคะ ดูขั้นตอน การสานก่อน
พยายามจะเก็บ
ตอนนี้จะเก็บ
สั้นๆให้หมด
ให้มันเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ มันจะเสร็จแล้ว เรากำลังจะพยายามในการเก็บ นี่
มันสั้นเกินแล้วก็จะต่อนะคะ
อ๋อ เรามีแนะนำการต่อด้วยนะคะทุกคน เราก็จะเริ่มจาก
เด้อ
มันสั้นนะคะทุกคน เราก็จะเล็ง ต่อ ตรงนี้ สอดเข้าไปอย่างนี้
ง่าย
เอา หมุนมาห่ออีหลี
โอ้ยมาหอดแล้ว
สอดเข้าไป วิธีการ ต่อเส้น ที่มันสั้น
สั้น
เราก็จะต่อแบบนี้ สานเข้าไปเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นวิธีการ ต่อเส้นที่มันสั้นนะคะ เป็น วิธีแนะนำวิธีหนึ่งของทางร้านเราทางช่อง FAYNWK ของเรานะคะทุกคน เราจะสอด ไปจนสุด ไปทอดอันนี้
ทำเหมือนเดิมค่ะ
ใช่
พอทำเหมือนเดิมเนาะเราก็จะมาสอดเข้าตรงนี้
ตรงนี้นะคะ
มันก็จะออกมา
ก็จะเป็นแทนตัวนี้ที่มันสั้น
แทนตัวเดิม ใช่ แล้วก็เราก็เอาตัวที่ยาว ทำต่อไปเลย
โอเคค่ะ อันนี้เราจะได้เคล็ดลับในการ ต่อเส้นของการถักกระเป๋าที่มันสั้น
ไปพร้อมเลย
ไปพร้อมกันเลยนะคะตอนนี้ แต่ว่าขึ้นต้นแรก โอ้ขึ้นต้นแรกก่อนนะพี่น้อง ตอนเริ่มต้นทำของกระเป๋าเรายังไม่ได้แนะนำนะคะ อันนี้เป็นใบที่เราหัดทำใบใหญ่ใบแรก มันก็ยังจะไม่ เรียบร้อยเท่าไหร่
ไม่สวยยังไม่สวย
ใบต่อไปเราจะแนะนำตั้งแต่ ขึ้นแรกๆเลย การทำแรกๆเลย อันนี้ก็ต่อคือกันบน
ก็ค่ะเดี๋ยวใส่มันอันนี้กัน
อ๋อเส้นมันสั้นเราก็จะต่อทุกเส้นนะคะทุกคน
เราพยายามที่จะแบบใช้เส้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเลย
นี่การสานกระเป๋านะคะทุกคน กระเป๋าใบนี้ก็ใหญ่เติบนะคะทุกคน
ใหญ่เติบ
ใช่ กระเป๋าใบนี้ก็ใหญ่เติบ เติมหนึ่งเลย
เราจะใช้อยู่อีกประมาณถัก ขึ้นไปอีก2เส้นแล้วเราก็จะเก็บหู
อ๋อ เราจะใช้อีกประมาณแค่2เส้นแล้วก็จะเสร็จแล้ว อีกประมาณไม่กี่วันเราก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> แล้วมันก็จะเสร็จเรียบร้อย เป็นว่าคลิปนี้เราก็จะขอ จบ คลิป การรีวิว ผลิตภัณฑ์ใหม่ของร้านเราเป็นกระเป๋านั่นเองนะคะทุกคน เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋า ยังไงเราจะมารีวิว ขั้นตอนในการทำให้ FC ทุกท่านได้ ชมกันนะคะทุกคนในอีกไม่นาน ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง FAYNWK ของเรามาตลอดนะคะทุกคน ขอบคุณ FC ทุกๆท่านมากๆค่ะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ